แบบฝึกหัด สี่จุดสี่ เนี่ยยังคงอยู่ใน concept ของเรื่องโมลอยู่ แต่ว่ามันจะมี factor ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ ก็คือสามารถเท่ากับปริมาตรที่สภาวะ at เอส ที พี ได้ครับ ในกรณีที่เป็นแก๊ส จะสามารถเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ หรือจะมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้ครับ อันนี้จะใช้ได้ในกรณี at สภาวะ at เอส ที พี เท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นแก๊สตัวนี้หรือแก๊สตัวนี้นะครับ หลักการคือเราจะเริ่มที่สตาร์ทที่ ห้าจุดหก ลิตรมิลลิลิตรก่อนเนาะ ที่สภาวะ at เอส ที พี ทีนี้เราต้องคูณ factor เปลี่ยนหน่วยใช่ไหมครับ ก็จะสตาร์ทที่มิลลิลิตรอยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนก็คือเป็นโมลเนาะหนึ่งโมลมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย มิลลิลิตรครับ อันนี้กับอันนี้ตัดกัน แล้วก็คิดเลข ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สไฮโดรเจนนะครับ คิดออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันทั้งสองอันเลยนะครับ ได้ตัวเลขออกมาเป็น สองจุดห้าคูณสิบกำลังลบสี่โมลครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาเลยกันต่อที่แบบฝึกหัด สี่จุดสี่ นะครับ แบบฝึกหัด สี่จุดสี่ เนี่ยยังคงอยู่ใน concept ของเรื่องโมลอยู่ แต่ว่ามันจะมี factor ตัวใหม่เพิ่มเข้ามานะครับแน่ก่อนที่เราจะเริ่มไปลุยเนื้อหากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เราจะได้ไม่พลาดคลิปเนื้อหาเวลาพี่กัปตันอัปเดตเนื้อหาใหม่ๆนะครับ และสิ่งที่สำคัญถ้าช็อตไหนเรียนแล้วถูกใจถูกจริตจังเลย อย่าลืมแท็ก Story ไอ จี มาเมาส์มอยกันได้นะครับ แต่ถ้าเรียนแล้วโคตรชอบเลยนะครับ น้องๆสามารถทำรีวิวผ่าน Twitter ทำคลิปวิดีโอรีวิวผ่าน TikTok เพื่อให้คนที่ประเทศไทยเนี้ยครับรู้ว่ามีช่องดีๆแบบนี้ที่ทำคลิปเนื้อหาและคลิปเฉลยแบบฝึกหัดต่างๆ เหล่านี้ มาให้น้องๆ ทั่วทั้งประเทศไทยได้รับชมแบบกันแบบฟรีๆนะครับ อย่าลืมบอกต่อเป็นกำลังใจพี่กัปตันด้วยนะครับ ขอทุกคนสนุกกับการเรียนในวันนี้ครับ ไปลุยกัน ก็ว่ากันง่ายๆนะครับ แบบฝึกหัดก่อนๆเนี่ยเราเรียนกันไปเนาะว่า เอ้ยหนึ่งโมลของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สองคูณสิบยกกำลังยี่สิบสามเนาะขึ้นอยู่กับว่าหน่วยอะไรก็คือสารอะไรใช่ไหมครับ แล้วก็ สามารถเท่ากับมวลโมเลกุลของสารชนิดนั้นได้ด้วยนะครับ ที่มีหน่วยเป็นกรัมเนาะทีนี้วันนี้มี factor ตัวใหม่เข้ามาครับ ก็คือสามารถเท่ากับปริมาตรที่สภาวะ at เอส ที พี ได้ครับ ในกรณีที่เป็นแก๊ส จะสามารถเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ หรือจะมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรก็ได้ครับ อันนี้จะใช้ได้ในกรณี at สภาวะ at เอส ที พี เท่านั้น ว่าง่ายๆก็เป็น factor ตัวใหม่ของเรานั่นเอง เอออ่ะทีนี้คำถามคือมันจะใช้ยังไงครับพี่ แล้วก็มาลองทำกันข้อที่หนึ่งนะครับ เขาให้เปรียบเทียบจำนวนโมลของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และแก๊สไฮโดรเจนที่ปริมาตรเท่านี้นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวเนี่ยด้วยความที่มันมีปริมาตรเท่ากันเนาะ ไม่ว่าจะเป็นแก๊สตัวนี้หรือแก๊สตัวนี้นะครับ หลักการคือเราจะเริ่มที่สตาร์ทที่ ห้าจุดหก ลิตรมิลลิลิตรก่อนเนาะ ที่สภาวะ at เอส ที พี ทีนี้เราต้องคูณ factor เปลี่ยนหน่วยใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ ก็จะสตาร์ทที่มิลลิลิตรอยู่ด้านล่าง ก็จะสตาร์ทที่มิลลิลิตรอยู่ด้านล่าง แล้วก็ด้านบนก็คือเป็นโมลเนาะ ทีนี้ factor เปลี่ยนหน่วยของเราก็คือ หนึ่ง โมลมีค่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย มิลลิลิตรครับ ก็คือหน่วยลูกบาศก์เซนกับหน่วยมิลลิลิตรคือหน่วยเดียวกันเนาะอ่าหน่วยลิตรกับหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรคือหน่วยเดียวกันนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ อันนี้กับอันนี้ตัดกัน แล้วก็คิดเลข ไม่ว่าจะเป็นคาร์บอนไดออกไซด์หรือแก๊สไฮโดรเจนนะครับ คิดออกมานะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันทั้งสองอันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาให้เราคิดหน่อยเนาะก็เป็น ห้าจุดหก หารด้วย สองหมื่นสองพันสี่ร้อยนะครับ เราก็จะได้ตัวเลขออกมานะครับ ห้าจุดหก นะครับ ได้ตัวเลขออกมาเป็น สองจุดห้า คูณ สิบกำลังลบสี่โมลครับ ก็แสดงว่าจำนวนโมลนะครับ เท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เพราะฉะนั้นจำนวนโมลของคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจนนะครับ เท่ากันครับ โอเคปะแค่นั้นเองนะครับ ไม่ยากเนาะอ่ะนี้ต่อมาเรามาลองดูกันครับ ข้อนี้นะครับ เขาให้คำนวณโมล โมเลกุล อนุภาคนะครับต่างๆนะครับ ที่สภาวะ เอส เอส ที พี เดี๋ยวเราลองมาดูคำนวณกันครับ ไม่น่ายากมากเนาะก็ค่อยๆเปลี่ยน factor ไปนะครับเขาถามว่าเป็นกี่โมลใช่ไหมเราก็คูณกับ factor ที่เป็นหน่วยกรัมอยู่ข้างล่างนะครับเอ่อแล้วก็หน่วยโมลอยู่ด้านบนนะครับ ทีนี้พี่ก็เลยคูณไปครับว่าเฮ้ยโอโซนตัวนี้มีมวลโมเลกุลคือ สิบหกคูณสามอืมอ่าสิบหกคูณสามครับ เป็น สี่สิบแปด กรัมนะครับ ส่วนข้างบนนะครับก็คือ หนึ่ง โมลนะครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดสี่ หารด้วย สี่สิบแปด ครับจำนวนโมลก็เลยจะได้ออกมาครับอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมลอืมแล้วก็ส่วนจำนวนโมเลกุลนะครับ เราก็จะเอาตัวนี้ครับไปคูณต่อครับ ก็คือ หนึ่ง โมล มีค่าเท่ากับ หกจุดศูนย์สอง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสาม นะ โมลเลยนะ อย่างเงี้ยครับ คิดเลขออกมาก็จะได้ออกมาเป็น สามจุดศูนย์หนึ่ง ครับ คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง นั่นเองครับ ส่วนปริมาตรนะครับ เราก็คูณต่อครับ อันนี้เป็นอนุภาคโมเลกุลแล้วใช่ไหมครับ เราจะเอาจำนวนโมลมาคูณเป็นเป็นปริมาตรก็ได้ครับว่า เออ ศูนย์จุดห้า โมล ศูนย์จุดห้า โมล จะมีค่าคูณกับ factor เป็นหน่วยคือข้างล่างคือ หนึ่ง โมล ข้างบนจะเป็น ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตรนะครับ คิดเลขออกมานะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น หนึ่งจุดหนึ่งสอง ลิตรนั่นเองครับ แค่นั้นเองจบเลย พอเข้าใจ concept ไหมครับ ได้ไหมเออนะครับ แล้วก็จะไปคิดคำนวณตัวนี้ออกมาได้เลยนะครับ ก็ค่อยๆคิดไปทีละ step by step นะครับ เราก็จะสามารถทำได้นั่นเอง ผ่านไหมอ่าอันนี้ก็คือวิธีการคิดนั่นเองครับอ่าพี่แนะนำว่าให้เราไปฝึกคิดก่อนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่จะเฉลยให้นะครับว่าแต่ละช่องตอบอะไรบ้าง แล้วลองลองไปฝึกทำดูนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากทำอยากให้ฝึกทำก่อนนะครับ ลุยเลยนะครับ แล้วก็ขออนุญาตเฉลยไปเลยแล้วกันนะครับ อย่างตัวนี้นะครับจะตอบอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สามสามเก้า โมลนะครับ แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ สอง จุดศูนย์สี่ คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง โมล เติมค่าลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้าแปด โมลครับ อันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดแปด นะครับ มวลนะครับ อันนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไปฝึกนะลูก ตัวนี้อยู่ที่ สามจุดศูนย์หนึ่ง คูณ สิบ ยกกำลัง ยี่สิบสอง นะครับ แล้วก็อาร์กอนครับ ตัวนี้อยู่ที่ สอง นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า แล้วก็ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสอง นะครับ ลองเอาพวกนี้ครับไปฝึกแล้วก็เปลี่ยน factor ไปทีละตัวทีละตัวทีละตัว เราก็จะทำได้นั่นเองครับ แนะนำว่าให้ฝึกนะ เพราะอันเนี้ยพี่เอาค่าอ่ะพี่อะทำเสร็จแล้ว พี่คำนวณหมดหมดแล้วนะครับ พี่ได้ค่าเท่านี้ แล้วก็ให้น้องครับคำนวณเองก่อน อยากให้ฝึกเองก่อนนะครับ แนะนำว่าควรฝึกนะครับ แล้วก็แสดงวิธีทำนะครับ ถ้าไม่ตรงยังไงสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ใต้วิดีโอนี้ได้เลย เดี๋ยวพี่มาตอบนะครับข้อสองจบใจ
พี่กัปตันขอขัดเวลานิดนึงนะครับ เพราะว่าพี่กัปตันมีความลับนางฟ้ามาบอกครับทุกคน ใครที่ดาวน์โหลดเอกสารเรียนนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้นะครับ น้องลองเปิดไปที่หน้าหลังสุดของเอกสารเรียนครับ น้องจะได้รับส่วนลด หนึ่งร้อย บาท ในการสมัครเรียนคอร์สเรียนของพี่กัปตันครับทุกคนสำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงตอนนี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่กัปตันไม่มีอะไรจะให้นอกจากบัตรส่วนลดตรงนี้นะครับ ขอหวังว่าคงจะเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่จะช่วยให้น้องๆได้ประหยัดเงินนะครับสำหรับวันนี้พี่กัปตันขอไม่กวนและตั้งใจเรียนต่อนะ สู้ๆเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะครับ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
เรามาดูข้อที่สามต่อครับ ข้อที่สามเนี่ย สี่สิบ กรัม ถามหาความหนาแน่นครับ ซึ่งถ้าถามหาความหนาแน่นก็คือสูตรเนี่ยมันคือ D เท่ากับ M ส่วน V ดังนั้นเรามี M แล้วอะแต่เราขาดปริมาตร ดังนั้นเราเอาไปหาปริมาตรครับ ก็เปลี่ยน สี่สิบแปด กรัม ตัวนี้เป็นปริมาตรนะครับ ข้างล่างก็ต้องเป็นกรัมแบบเป็นโมลนะครับ ส่วนข้างบนเนี่ยต้องเป็นปริมาตรนะครับ เป็นหน่วยลูกบาศก์เซนนะครับ ทีนี้กรัมของเราเนี่ยสารออกซิเจนเราเนี่ยหนักอยู่ที่ สามสิบสอง กรัม ดังนั้น หนึ่ง โมลมีค่าเท่ากับ สามสิบสอง กรัม มีค่าเท่ากับ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ทีนี้เราก็แก้สมการหาปริมาตรได้เลย โชะโชะนะครับ คิดเลขเลยครับ ก็จะได้ปริมาตรออกมานะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสามพันหกร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตร แต่เราต้องการความหนาแน่นเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าต้องการความหนาแน่น D เท่ากับกรัมส่วนด้วยโมเลกุล กรัมคือ สี่สิบแปด ครับ มวลโมเลกุล อ่า ปริมาตร D เท่า M ส่วนด้วยปริมาตรครับ ปริมาตรก็คือเป็น สามสามหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ก็คิดเลขได้เลย ก็จะได้คำตอบออกมาเป็น สี่สิบแปด หารด้วย สามสามหกศูนย์ศูนย์ นั่นเองครับ ก็จะมีหน่วยเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ สี่สาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นความหนาแน่น ของแก๊สออกซิเจนนั่นเองครับ จบเลย เพราะว่าความหนาแน่นคือสูตร D เท่า N ส่วน V นั่นเองครับ แค่นั้นเองนะอ่ะข้อที่สามผ่านนะครับ ต่อมาข้อที่สี่ครับ เขาถามว่าความหนาแน่นที่สภาวะ at เอส ที พี ของฮีเลียมมากกว่าหรือน้อยกว่าอากาศครับ อากาศก็คือ A นั่นเองครับ เอ่อความหนาแน่นนะครับของอากาศกับความหนาแน่นของเอ่อตัวนี้ครับ ฮีเลียมนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราพูดถึงฮีเลียมที่สภาวะ at เอส ที พี เนี่ยเอ่อเขาก็จะมีปริมาตรที่สภาวะ at เอส ที พี ของฮีเลียมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดสี่ ลูกบาศก์ลิตร หรือลูกบาศก์เดซิเมตรถูกต้องไหมครับ แต่ทีเนี้ยในอากาศนะครับ ถ้าเรารู้ว่าครับว่าอากาศอ่ะมันจะมีแก๊สออกซิเจน และก็แก๊สไนโตรเจนผสมอยู่ เห็นไหมอ่ะมันจะมีแก๊สออกซิเจน แล้วก็แก๊สไนโตรเจนผสมอยู่ครับ ทีนี้พอมันมีแก๊สออกซิเจนกับแก๊สไนโตรเจนผสมอยู่เนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นคือน้ำหนักหรือมวลนะครับ จะมีค่ามาก ส่วนฮีเลียมเนี่ยก็จะมีมวลอยู่ค่าค่าหนึ่งถูกไหมทีนี้ในการวิเคราะห์ในเรื่องของความหนาแน่น สูตรมันคือ D เท่ากับ M ส่วน V ถูกต้องไหมถ้าพี่เอาสารมาอย่างละหนึ่งโมลนะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่เราต้อง assume มาว่าเออถ้าสมมติว่าเอาสารมาอย่างละหนึ่งโมล พี่ก็ต้องเอาฮีเลียมเนี่ยหนักสี่กรัม ส่วนตัวนี้หนักหนึ่งโมลใช่ไหมพี่ก็ต้องเอาออกซิเจนมา ตัวหนึ่งก็หนักสามสิบสองกรัม บวกกับตัวไนโตรเจน ตัวหนึ่งก็หนักอยู่ยี่สิบแปดกรัม มวลมันเยอะเห็นนะ ส่วนปริมาตรที่ เอส ที พี เนี่ยทั้งสองจุดเนี่ยเท่ากันคือ ยี่สิบสองจุดสี่ เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบอะมวลตัวนี้คือสี่ ส่วน D ของมวลตัวนี้คือ สามสิบสองบวกยี่สิบแปด ก็คือ หกสิบ ส่วนด้วยปริมาตรคือเท่ากันเลยคือ ยี่สิบสองจุดสี่ ยี่สิบสองจุดสี่ เพราะฉะนั้นความหนาแน่นใครมากกว่ากันคำตอบคือความหนาแน่นของอากาศ มีค่ามากกว่าความหนาแน่นของฮีเลียมครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น อืมอ่าเนาะถามว่ารู้ได้ยังไงก็มวลครับมวลมันมากกว่ามันเลยเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็พิสูจน์ให้ดูแล้วนะครับสำหรับข้อที่สี่ ได้ปะเข้าใจนะครับ ต่อมาข้อที่ห้าครับคำนวณมวลโมเลกุลของแก๊สชนิดนี้ที่มีความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้ความหนาแน่นเท่ากับเท่านี้ก็คือมีน้ำหนักนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด กรัม เก้า กรัมนะครับ แล้วก็ปริมาตรนะครับอยู่ที่ หนึ่ง ลิตร ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการคือเขาต้องการให้พี่กัปตันเนี่ยคำนวณหามวลโมเลกุล มวลโมเลกุลในที่นี้ก็คือหน่วยมันจะเป็นหน่วยกรัมต่อโมล กรัม per โมล เพราะฉะนั้นข้อมูลตอนนี้เรามีอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า กรัม ต่อปริมาตร หนึ่ง ลิตรใช่ไหม ทีนี้ถ้าพี่เปลี่ยนข้างล่างเป็นโมลได้ก็แปลว่าได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราเคยท่องมาว่า ยี่สิบสองจุดสี่ ลิตร มีค่าเท่ากับ หนึ่ง โมล พี่ก็เลยคูณแบบนี้ไปเลย ลิตรกับลิตรก็เลยตัดกันครับ พี่ก็จะได้หน่วยโมลที่อยู่ข้างล่างตามที่พี่ต้องการ ก็คือหน่วยกรัม per หน่วยโมล แล้วพี่ก็ไปคิดเลข พี่ก็จะได้เลขคำตอบออกมานะครับ มีค่าเท่ากับ สี่สิบ ประมาณ สี่สิบ เลยแล้วกันนะครับ กรัม per โมลครับ เพราะฉะนั้นมวลโมเลกุลของสารชนิดนี้ก็เลยตอบได้เลยครับ คือ สี่สิบ กรัม per โมล ก็คือเปลี่ยนหน่วยไปหน่วยที่เราต้องการ แค่นั้นเองจบนะครับ และข้อต่อมาข้อที่ หก ครับ เขาบอกว่าคำนวณมวลโมเลกุลของแก๊สชนิดนี้ เขามีกรัมเท่านี้มีปริมาตรเท่านี้ที่สภาวะ at เอส ที พี ก็เขียนเหมือนเดิมเลยลูก ศูนย์จุดเจ็ดสี่ กรัม ส่วนด้วยปริมาตร สามร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร อ่า ทีนี้คูณกับ factor เปลี่ยนหน่วยครับ ด้านบนเป็นมิลลิลิตร ด้านล่างต้องเป็นโมล คูณกันว่า สองหมื่นสองพันสี่ร้อย มิลลิลิตร เท่ากับ หนึ่ง โมล มิลลิลิตร ตัดมิลลิลิตร ที่เหลือคิดเลขครับ ก็จะได้คำตอบมาเป็น สี่สิบเก้า กรัม per โมลครับ อันนี้ก็จะเป็นคำตอบนั่นเอง จบเลย แค่นี้เอง คิดเลขนะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับ สี่จุดสี่ นะครับ เป็น factor ตัวใหม่นะครับ เกิดจากการ เอ่อ เกิดจาก เกิดจากโมลนั่นแหละ เอาไว้ง่ายคือ หนึ่ง โมลแตกเป็น หกจุดสอง คูณสิบกำลังที่สามโมเลกุล แตกเป็นมวลโมเลกุลของสารชนิดนั้น และมีหน่วยเป็นกรัม แล้วก็จับไปเท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ นะครับ ถามว่าตัวเลข ยี่สิบสองจุดสี่ นี้มายังไง พี่ไม่มีเวลาอธิบายนะลูก ไว้เดี๋ยว เอ่อ มีโอกาสนะครับ พี่กัปตันจะมาอธิบายนะครับ แต่ใครที่เป็นเด็กในคอร์สพี่อยู่แล้วก็จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าที่มามันเป็นยังไง เพราะมันต้องใช้เวลาในการอธิบายนิดนึงนะครับ แต่พี่มีเวลาไม่พอนะครับ สำหรับวันนี้เนื้อหาก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายฝากไว้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นเนื้อหาเพิ่มเติมนะครับ สามารถไปเรียนรู้เพิ่มเติมฟรีได้ที่เว็บไซต์ เคมี เค ดอท คอม นะครับ ก็สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้ฟรีเลย ทดลองเรียนได้ฟรีเลยนะครับ แล้วก็อันนี้อันสุดท้ายครับ Special for you นะครับ สำหรับคนที่ตั้งใจเรียนตั้งแต่ต้นจนถึงตรงนี้นะครับ พี่ไม่รู้จะแถมอะไรให้ ก็เลยแถมเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับน้องทุกคนนั่นเองครับ เป็นคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาทนั่นเองครับ อ่า นี่ก็แถมให้นะครับ ก็สำหรับเฉพาะคอร์สม สี่ เทอมหนึ่ง สี่เทอมสอง แล้วก็ สี่เทอมหนึ่งบวกสองนะครับ วิธีการใช้ง่ายมากนะครับ เพียงแค่น้องพิมพ์ชื่อเล่นใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ และแคปรูปไว้ แล้วก็แคปรูปคูปองนี้ไว้นะครับ แล้วก็ส่งไปที่ inbox หน้าเพจ เคมี K นะครับ เพียงเท่านี้น้องก็ติดต่อแอดมินรับคูปองส่วนลด หนึ่งร้อย บาทได้แล้วครับ หนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์เท่านั้นนะครับ ก็ไปรับกันนะ ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆที่พี่มอบให้สำหรับคนที่ตั้งใจเรียนจนถึงวิดีโอนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็คงจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามตรงไหนสงสัย คอมเมนต์ไว้ที่ใต้วิดีโอได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องจบด้วยความสวยๆเช่นเดิมครับด้วยคำที่ว่าเคมีจะไม่ยากถ้าพวกเราเปิดใจ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะ แล้วไว้พบกันครับ